สวัสดีค่ะ พบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ ในรายการสบายสบายสไตล์ครูณัฐและครูเยาว์
วันนี้เรามีอะไรจะมาสอนคะ
วันนี้เราก็ยังคงมีขวดมาช่วยในการลอยตัวอีกนะคะ วันนี้เราจะมาหนีบขวดค่ะ เวลาจะหนีบขวด เราก็ต้องเอาขวดมาไว้ที่หว่างขาลักษณะนี้นะคะ
อ๋อ แบบนี้เหรอคะ แล้วยังไงต่อล่ะคะ
เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาสอนขั้นตอนการหนีบขวดนะคะครูณัฐคะเริ่มต้นยังไงดีคะ
เริ่มต้นโดยการจับเหมือนเดิมนะคะ ขั้นที่ 1 มือจับไปที่คอขวด ขั้นที่ 2 เอามือจับไปส่วนด้านล่าง และที่ 3 เอามาหนีบที่หว่างขาทั้งสองข้าง
ขั้นที่ 4 ค่ะ
แล้วมือล่ะคะ มือเราก็ประคองอยู่ด้านข้าง
กางแขนออกแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมาลองดูกันค่ะ ว่าขวดทั้งสองใบนี้
จะช่วยเราให้รอดได้ไหมลอยตัวได้หรือเปล่า
เมื่อเรามาหนีบแล้วมันจะช่วยให้เราลอยเหมือนตอนที่เรากอดหรือเปล่า เรามาลองดูกันค่ะ
กันค่ะ เรามาทำตามขั้นตอนกันเลยนะคะ เมื่อเราลงน้ำขั้นที่ 1จับมือ เอามือจับไว้ที่ขวด
สอง
ส่วนล่างนะคะ ขั้นที่ 3เอามาหนีบไว้ที่หว่างขา
สี่กางแขน
กางแขนออกนะคะ 5เอนตัวไปด้านหลังค่ะ
ไม่ว่าจะกอดหรือจะหนีบเราก็สามารถลอยได้นะคะ เห็นไหมคะ
ลอยได้สบายเลยนะคะ ขวดสามารถทำให้เรานั้นลอยน้ำได้
เวลาเราจะลงเราก็เอามือไปจับขวดไว้ ขวดออกจากขา
แล้วก็แหว่งขาขึ้นนะคะ แล้ว
เราก็จะยืนได้ลักษณะนี้นะคะ การหนีบขวด ก็จะช่วยให้นักเรียนลอยได้ และมันเป็นพื้นฐานของการทำท่าปลาดาวหงายหรือแม่ชีลอยน้ำได้ด้วยนะคะ แล้วคราวหน้ามาพบกับเรานะคะสำหรับวันนี้ครูณัฐและครูเยาว์
ขอลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ